สวัสดีครับ สวัสดีผู้เล่นที่ติดตามเซิร์ฟเวอร์ของเพจอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมา ทำคลิป ต่อจากที่เคยได้กล่าวไว้ก็คือการทำ X-Step นะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกเปล่าเนาะกับ Codex นะครับ ซึ่ง 2 อย่างเนี้ย ถูกเป็นไอเทมที่เลียนแบบขึ้นมาจาก Diablo 4 นั่นเอง พอดีไปเล่น Diablo 4 มาก็เลยติดใจนะก็เลยเอามาใส่ในนี้ให้มันเป็น Diablo ภาคพิสดารแปลกๆไปนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูกัน 2 อย่างนะครับ คือไอเทมเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ระดับนะจะมีไอเทมที่เป็นสีขาว แบบนี้เลยชื่อเป็นสีขาวนะครับเนาะ ต่อมาก็จะเป็นสีน้ำเงินหรือว่า magic นะครับ ต่อมาก็จะเป็น rare นะ rare ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น legendary ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ ก็จะเป็นสีส้ม นะครับ แล้วก็อีกระดับหนึ่ง อาจจะสูงกว่าหรืออาจจะด้อยกว่าก็ขึ้นอยู่กับของชิ้นนั้นก็คือ unique นั่นก็คือของสีทองนั่นเองนะอันนี้ craft ไม่ได้ต้องตีให้ตกอย่างเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงนะ วันนี้ก็จะมาดู ไอเนี่ย ว่ามันใช้ยังไงนะครับ ก็อย่างที่เล่นๆกันไปทุกหลายคนรู้แล้วว่ามันจะต้องใช้ค้อนกับใช้ทางตีเหล็ก นะครับ ซึ่งมันก็จะมีบอกอยู่ใน ใบบอกอยู่ที่ เอ้าไม่มีตังอีก โอ้เวรกรรม ทำไงเราถึงจะมีตัง ขายไปก่อน เดี๋ยวจะไม่มีตังซื้อค้อนนะจ๊ะ ขอสองค้อน โอเค ขอสองค้อน เอ๊มันจะมีอันหนึ่งที่ใส่แล้วมัน ซื้อของถูกอะอยู่ไหน อันนี้แหละ เอ้ย ถ้าใส่สักสองข้างนี้ซื้อถูกเลยนะเนี่ย
The ancients them afternoon.
โอ้เป็นแสนเลย ซื้อไม่ได้อีกอ่ะ เอาเข้าไป เวอร์แล้วเป็นแสน ต้องไปซื้อด่านหนึ่งนะ ด่านหนึ่งมันจะขายทางถูกนะ
Good to see you.
70,000 มีอีกไหมมีอีกไหมมีตังค์อีกไหม อ่ะ ไหนดูสิ ขายไว้ก่อน ค่อยหาใหม่ ตัวครับ ตัวคำแนะนำครับนี่น่าจะอยู่ที่ฟาร่านะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ไง ก็คือ ใช้ไอ หินสีฟ้าเนี่ย แล้วก็ใช้ทั่งตีเหล็กนะครับ แล้วก็ใช้ค้อน แล้วก็ใช้ rare item เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะ ผมก็จะมี rare item เป็นเคียวตัวนี้ แล้วผมจะใช้ตัวนี้ ซึ่งกำกับเป็น Mid Weapon นั่นก็คือ อาวุธระยะประชิดนะ เดี๋ยวเวลาทำออกมาเนี่ยจะได้ออฟ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้เลือด 10 ถึง 15 หลังฆ่า monster ได้นะครับ แล้วก็ ลบการป้องกันพิษของศัตรู 20 ถึง 25 จะสุ่มเอาประมาณนี้นะครับ ใช้ 4 อย่างตีเข้าด้วยกัน ปึ๊บ น่าได้มาแล้ว เห็นไหม ออฟจะอยู่ข้างล่าง 2 บรรทัดนะครับ ก็แบบนี้ถือว่าเป็นไอเทมต้นเกมที่ใช้ได้นะครับ ทีนี้เวลาเรา ทำไอเทม Regen เสร็จแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถนำ Codex มาใส่ต่อได้นะ แต่ Codex of Iron นี่เอาไว้ทำลายไอเทมนะ สำหรับไอ อะไรที่เราไม่ต้องการใช้นะ สมมุติว่าผมจะ ต้องการให้มัน ตีแล้วขโมยเลือด มันก็จะสุ่ม1ถึง10นะ เดี๋ยวเคียวเนี่ยจะขโมยเลือด1ถึง10ผมก็จะใช้สูตรเดิม เอาค้อนมาครับนะครับ เราจะตี Codex ใส่เข้าไปในนี้เนาะ ถ้าผมกดตีเนี่ยปั๊บมันก็จะเข้าไป แต่ทีนี้ผมจะกด เป็น item unit แทนนะผมจะตีหมวกนี้แทน นะครับ เพื่อให้เห็นว่าหมวกเนี่ย ถึงจะ craft เป็น regen ไม่ได้ แต่สามารถเอา Codex เข้าไปเสริมพลังได้ นะครับ ปั๊บเห็นไหมหมวกนี้ก็จะสามารถขโมยเลือดได้แล้วได้ถึง 7%เนี่ยถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เป็น เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปครีเอทีฟว่าเราจะไปทางสายไหนด้านไหน เพราะว่า Codex เรามีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ 30 ถึง 40 นะครับ ส่วน Aspect ก็จะมี 140 ชื่อด้วยกัน เนาะก็สามารถเอาไป create ได้ อาจจะเล่น Amazon สายธนู สายหอก สายดาบ หรือสายนักเวทก็ยังได้ หรือสาย summon ก็ยังได้ คือ ได้แม่งทุกสายแหละ เออ อ่ะ นะ แล้วแต่คนจะ create เอา นะ ก็ คอนเซปต์ของเซิร์ฟเวอร์คืออยากให้มันหลากหลายหลากหลายประมาณนี้ นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ